วันนี้นะคะก็จะมาดูคุณภูริปลูกผักสวนครัวกันนะคะ คุณภูริสวัสดีค่ะทำอะไรอยู่คะเนี่ย
สวัสดีครับ ถอนหญ้าอยู่
<laughs> นี่ต้นอะไรคะผักบุ้งเหรอ
ผักบุ้ง
โอ้ปลูกผักไว้กินไว้ขายเลยคะเนี่ยเต็มเลย
อืมใช่กินด้วยขายด้วย
มีต้นอะไรบ้างคะ
ผักบุ้งผักช
ที่เห็นอยู่ มีผักีบุ้งผักช
ต้นผักชีผักชีกวางตุ้ง
ี โอ้กวางตุ้งนะคะ
โดนแดดมัน
โอ้แดดมันแรงเนาะเริ่มเหลืองแล้ว
อืม แล้วก็เนี่ย นี่ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักฝักยาว
อืม ผักโขม
ผักขมก็มี
เยอะเลยเนี่ยมะเขือพริก
โอ้โห สวนครัวเลยทีเดียว
ก็ มะระเนี่ยก็มี
มะระมีลูกแล้วเหรอฮะเมื่อกี้เห็นแวบๆ
อืมกำลัง อืมกำลังจะมี อันนี้หญ้ามันเยอะ ถอนหญ้าก่อน
อืม แล้วกำลังจะปลูกอะไรเพิ่มอีกไหมคะเนี่ย
จะปลูกถั่วฝักยาวเพิ่ม
ถั่ว
กำลังถอนหญ้าก่อนว่าหญ้ามันเยอะ เนี่ยปลูกกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบขึ้นละ
ไหนกระเจี๊ยบ
เนี่ยกระเจี๊ยบต้นกระเจี๊ยบอันนี้กระเจี๊ยบเขียว
กระเจี๊ยบอะไรคะ กระเจี๊ยบเขียว อ๋อ
อืม
นี่ผักบุ้งเต็มเลยงามแล้วค่ะ
อืมใช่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  เนี่ยพาไปดูน้องเบสนะเล่นดินอยู่ตรงนู้น
<laughs> คุณพ่อทำสวนคุณลูกเล่นดิน
เออนั่นแหละคุณผู้ชมไม่ได้เห็นน้องเบสนานแล้ว
<laughs>
พาไปดูน้องเบสนะเล่นดินอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ้าว น้องเบสทำอะไรคะเนี่ย เล่นดิน อือหือ สนุกใหญ่เลยนะคะ เพลินเลย ไม่ต้องไปถึงทะเล ตรงนี้ก็มีให้เล่นเนาะ นี่สวนครัวเล็กๆ นี่ก็ถอนหญ้า หญ้าที่มันขึ้นแซมมาเหรอคะ
ใช่ หญ้ามันเยอะ
อืม
ดินโดนดินมันโดนน้ำ
ผักบุ้งนี่ก็เก็บกินเก็บขายได้แล้วเนาะ
ขายด้วยกินด้วย เป็นผักสดๆ ปลอดสารพิษ ปลูกเอง กินเอง ผัดผักบุ้ง ผัดคะน้า
นานไหมคะ กว่ามันจะขึ้นมาขนาดเนี้ย
นี่ นี่เราปลูกประมาณเดือนกว่า เกือบสองเดือนนะ แต่ว่าทยอยเก็บเนี่ยเก็บไปรอบหนึ่งแล้วมัน
อืม
พอตัดไปแล้วเดี๋ยวมันโตขึ้นมา
อืม มีทั้งผักโขมด้วย
อืมผักโขมนี่มัน
ขึ้นเองเหรอ
มาโรยด้วยแล้วมันขึ้นเองด้วย
อ๋อมาโรย
เออแล้วมันก็ขึ้นเองเดี๋ยวให้มันกำลังออกดอกเอาไปผัดไข่ก็ได้ไปลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้
โอ้ ผักบุ้งนี่งามละ เก็บขายเก็บกินได้แล้วเนี่ยค่ะ
ก็เก็บกินทุกวัน ไม่ต้องซื้อผักกิน
แล้วด้านนู้นมีปลูกอะไรอีกคะเนี่ย เห็นวางต้นไม้อะไรเต็มเลย
นั้นผักฟักทอง
อ๋อ มีฟักทองด้วย
ปลูกฟักทองแล้วก็ปลูกกะเพรา
มีกะเพรา
อืมปลูกกะเพรา
ลงทุนประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย ถ้าอยากจะปลูกผักกินเองอ่ะ
อืมไม่ได้ลงทุนก็ให้พันธุ์มา ข้างบ้านก็ให้
อ๋อ
อ่า
เมล็ดพันธุ์
ตายายข้างบ้านเขาให้เมล็ดพันธุ์มา เราลงแรงอย่างเดียวนี่ปลูกกะเพราตรงนี้
อ๋อ
ปลูกเพิ่มเนี่ยฝนมันตก
อ๋อ
หญ้ามันเยอะ ต้องคอยถาง แป๊บเดียวหญ้าสองสามวันก็งอกมา แดดมันแรงเนี่ยมัน โดนแดดมันเหลืองหมด
อืม กวางตุ้งเริ่มเหลืองละ
แล้วกินขนาดนี้แหละสดๆไปกินน้ำพริกอร่อย
แดดมันแรง กำลังกรอบเลยอันเล็กๆ
อืม
พอหมดตัวนี้ใหม่ก็โละโละปลูกใหม่อีกอะคะ
อืม
แล้วจะปลูกอะไรอะคะ
ก็ ว่าจะปลูกตรงนี้ก็ ตรงนู้นจะปลูกผักบุ้งเหมือนเดิม
ผักบุ้ง
อ่ามันหมดแล้วก็
อืม
เก็บหมดแล้วแล้วตรงนี้ก็ เดี๋ยวรอทอนนี่หมดก่อนแล้วก็จะปลูกกวางตุ้งเหมือนเดิม
เหมือนเดิม เกลี่ยหน้าดินใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วใส่ปุ๋ยใส่อะไรบ้างไหมคะเนี่ย
ก็จะใส่ปุ๋ยคอกอะ ข้างบ้านเลี้ยงวัว ไปซื้อไปซื้อไปซื้อปุ๋ย
ใส่ขี้วัว
ปุ๋ย ไปซื้อขี้วัวมาใส่
อ๋อ ขี้วัวก็เป็นปุ๋ยอย่างดีเลย
ใส่ขี้วัว อืม
โอ้ยจะร้อนจริงๆ แดด อืม กวางตุ้งก็ พริกด้วยมีไหมคะพริก
เนี่ยพริกนะ
อ๋อ พริกด้านนู้น
อันนี้ถั่วจะเรียกถั่วอะไรนะ
อ๋อ ถั่วก็ อุ้ย ถั่วเริ่ม
ถั่วที่มันเป็นขนๆนะ
เตโตขึ้นแล้วเนี่ย โตเร็วจังเลยแป๊บเดียวเอง
อืม
ต้นถั่ว อันนี้ก็จะเป็นถั่ว นี่ถั่วเหมือนกัน
ผักชีร้อนมันเห็นไหมมันตายอ่ะ
ผักชีเออ แดดมันร้อนนะคะ น้องเบสก็สนุกเลยนะนะ เล่นอยู่คนเดียว
เดี๋ยวตอนเย็นมันก็ฟื้นเนี่ย
มันเริ่มเหี่ยวเนาะ
แต่ว่า ตอนกลางกลางกลางวัน
โอ้ย จะแดดแรงมากๆ
แรงแรงมันเหี่ยว
มะเขือด้วย อืมมะเขือ
อืมโห
มีมะเขือ ต้นมะเขือ โอ้อันนี้ก็อีกแปลงหนึ่งผักบุ้ง นี่ก็ผักบุ้งกำลังขึ้นนะคะ
ใช่ปลูกเป็นไม่ปลูกขายแล้วเพราะว่าเยอะ คืออ่ามี
อืม
ยายเขารับไปขาย ไปให้ยายขายให้ยายข้างบ้านนะเขาขายของ
อืม
เขาไปขายวัน
กินด้วยขายด้วย
อืมสองสามกรัม
อ้าว <laughs> มีเด็กมาเพิ่ม นี่ผักชี
เล่นโรงเรียน เนี่ยต้นกะเพราขึ้นเดี๋ยวไปปลูกตรงนู้น
อ๋อ
เดี๋ยวขุดเป็นโรยไว้แล้วมันขึ้น แล้วเออ
โรยเมล็ดเอาไว้ อืมมันก็ขึ้นละ
แล้วก็เดี๋ยวมันขึ้นแล้วไปไปปลูกตรงนั้น ตรงนี้ถ้าต้องโดนแดดถ้าไม่โดนแดดให้มันก็จะ ให้มันโตแต่ว่า มันโตไม่สวยมันกะเพราตรงเนี้ยเนี่ย ต้องโดนแดดกะเพราต้องโดนแดดถ้าไม่โดนแดดมันไม่สวย
ไปอยู่ในร่มละกะเพราน่ะ <laughs> เต็มเลยค่ะ ต้นถั่วต้นมะเขือ ผักชีกวางตุ้ง ผักบุ้ง
อืมนี่ไงต้น
ผักโขม
ใช่ผักโขมแล้วก็
ผักโขมนี่เริ่มเก็บได้ยังคะเนี่ย
เก็บได้แล้วผักโขม
แล้วนี่เดี๋ยวจะปลูกถั่วตอนไหนคะเนี่ย
เดี๋ยวสักพักหนึ่งเย็นๆแป๊บหนึ่งครับ
เนาะ แดดกำลังร้อนอยู่เลย <laughs> ขอพักก่อน
อืม
แดดร้อน อ้าว น้องเบส ยังไงเนี่ยลูก อืม สนุก อ้าว เล่นมือแล้วค่ะ ดิน คุณพ่อก็ทำสวน คุณลูกก็นั่งเล่น ดินอยู่ข้างๆ นี่นะคะ มีฟักทอง มีกะเพรา มีผักบุ้ง ตรงนี้อะไรนะ คุณภูริ
อืม
เนี่ยด้านตรงเนี้ย
ตรงไหนถั่วอืม
ถั่ว ถั่วพูใช่ไหมที่บอก
ถั่วพูอืม
อ๋อ
แต่ตรงนู้นถั่วพูตรงนู้นอืม
โอ้โห นี่นะคะ ก็สวนครัวเล็กๆ เก็บไว้กิน เก็บไว้ขาย นี่ก็ปลูกตั้งแต่หว่านเมล็ด ขุดดิน
ทำเองหมดทุกอย่าง
รดน้ำ ทำเองหมดเลย
ขุดดิน
ตั้งแต่เกลี่ยดินเนี่ย เกลี่ยดินตอนเป็นหญ้ารกๆ เกลี่ยดิน
ขุดดิน
เกลี่ยดิน ขุดดิน หว่านเมล็ด อ่า แล้วก็เติบโต
สองเดือนอ่ะ
ประมาณเดือนกว่าๆเดือนสองเดือน
เดือนสองเดือนอ่ะเนี่ย
เดือนฝ่าๆก็เริ่มเก็บกิน เก็บขายได้
เก็บกินตั้งแต่เดือนแรกแล้ว
อะไรที่มันขึ้นเร็ว ผักบุ้งใช่ไหมคะ
บุ้ง
ผักบุ้งจะปลูกง่ายเนาะ ขึ้นเร็วแป๊บเดียวเอง
บุ้งกับ นั่นน่ะกวางตุ้ง
กวางตุ้ง อ่า ผักบุ้งกับกวางตุ้ง ถ้าเราปลูกแบบกระถางแบบเนี้ยเนาะ มันไม่ค่อยติดใช่ไหมคะ
ปลูกกระถางไม่ก็ติด
ปลูกกระถางแบบเนี้ย ยาวๆแบบเนี้ยไม่ค่อยติด ถ้าปลูกลงดินเลยมันจะงามเนาะ
ลงดินนะ อืม
ติดเยอะเลย นี่ค่ะ วันนี้ก็จะมาปลูกถั่วอีกค่ะ
เนี่ยจะปลูกถั่วฝักยาว
อ่ะ ทำร่องไว้แล้วเหรอคะ
อืม
ปลูกร่องนี้เหรอ?
อืม มาถอนหญ้าก่อน